อัญญาคะ
นี่คือในตาบ้ามา
อยู่ข้างในเดี๋ยวมาเอาให้เดี๋ยวขอถามก่อนมาขอถามก่อนได้ไหมคะ อัญญาดาทำไมชอบยกกางเกงขึ้นน่ะ
ใช่ปะ
เนี่ย มาม่าใส่กางเกง ให้ทุกครั้งอัญญาดาก็จะชอบยกขากางเกงขึ้นมาอัญญายกทำไมอะคะมาม่าอยากรู้เหมือนกัน
ปลจับตับเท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  ตับเท มันจิตามา
อัญญาร้อนอัญญาก็เลยยกขึ้นมาเหรอ อ๋อมันร้อนเหรอก็เลยต้องยกขากางเกงขึ้นมาเหรอ
ใช่
<laughs> อันนี้คือเอาลงแล้วนะไหนยกยังไงลองยกดูสิคะ แค่นั้น บางครั้งก็ร้อนข้างหนึ่งค่ะ หนาวข้างหนึ่งร้อนข้างหนึ่งนางก็ยกข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ใช่ไหมคะ ทาดาสิทาดา
ค่ะ
ถ้าหนาวก็ต้องเอาลงนะคะ ไหนถ้าร้อนล่ะคะถ้าร้อนต้องทำยังไงร้อน ร้อนมากทำยังไงคะ
มาทำแบบนี้
อ๋อถ้าร้อนมากก็ต้องยกขึ้น แล้วถ้าร้อนข้างเดียวล่ะร้อนข้างเดียวล่ะ อัญญาคะ อัญญา ถ้าร้อนข้างเดียวทำยังไงคะ
ทำนี้
ร้อนข้างเดียวยกข้างเดียวใช่ไหม ต้องพับขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะเหตุผลที่ทำไมเจ้าอัญญาดาต้องยกขาเก่งบางครั้งแม่ก็ไม่ได้สังเกตดูเหมือนกันพอมารู้ก็ตอนตัดคลิปเนี่ยแหละค่ะ เอ้าทำไมอัญญายกขาเกงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดินหรือเล่นหรืออะไรกับนางก็ไม่ได้สังเกตเลยว่านางยกขางเกงขึ้น <laughs> ตอนตัดคลิปนี่แหละค่ะจะรู้จะเห็น